สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่ในเกม King of Cap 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 ที่จะเล่นเหมือนเกมงูอะครับ แต่อันนี้เป็นปู ปูกรอบปูไทย นี่ผมจะมาเล่นสายนี่เลย Attack กับ Speed ปาดแป๊ด เราจะมาบู๊แหลกกันวันนี้ เป็นยังไงครับ จะไปดูกัน อันนี้จะเป็น skill โอ้ มีแต่งตัวด้วย มี skin ด้วย อืม อันนี้เพิ่ม damage อะไรวะเนี่ย อืม โอเค เอาอันนี้แหละ มี skin โอ้ มีปูม่วง มี skin ด้วย นี่แหละ โอเคครับ เราจะมาลองเล่นกันครับ เป็นยังไง <laughs> นี่เพิ่งอัดไปเล่นไปเลยนะครับ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเอาภาพต่ำหน่อย จะได้เล่นลื่นๆ มีภาษาไทยด้วยนะครับเกมนี้ อืม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตัดไปดูในเกมเลยดีกว่าครับ ก็มาครับ อยู่ในเกมนะ นี่เป็นโหมดราชานะครับ ใครฆ่าได้ที่หนึ่งจะเป็นราชา ราชาปู แห่งปูทั้งมวล โอ้ ตัวใหญ่ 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 ไม่ไหว ไม่ไหว เรามีโล่กัปตันนะไป เฮ้ย มันมีสิ โอ้ยห่าเอ้ย เดี๋ยวนะ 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 ของเราก็มีโล่นะเนี่ย แต่มันเป็นโล่น้อยนี่ โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหว นึกว่าโล่กัปตัน ตัวเราแรง ตัวเรายังเล็กอยู่ครับ ไม่ไหวครับ เราไปหากินปูเล็กๆ นี่ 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 กิน กิน เห็นไหมครับ ตรงแผนที่มุมขวาเนี่ย ถ้าเป็นสีส้มๆนี่ผมว่าน่าจะเป็นบอทนะ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นนี่จะเป็นสีขาวครับ จะเป็นรูปดาบ ตรงแผนที่มุมขวาสีขาว ของ ถ้ากดคลิกย้ำๆนี่จะเป็นสปีดอะ ปาบปาบปาบกินกินกิน ตัวใหญ่ไม่เอาไม่ตัวเอาตัวใหญ่ไม่เอา งำ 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 ผมมีเทคนิควิธีการเล่นนะครับเกมนี้ ให้คลิกเข้าไปในจอเลยครับ สมมติเราเล่นในมือถือใช่ไหม คลิกเข้าไปในจอเลยครับ ไม่จำเป็นต้องกดอันนี้ครับ ตรงทิศทางอะ ตรงมุมซ้ายล่างอะ ไม่จำเป็นต้องเลื่อนตรงนั้นก็ได้ครับ คลิกเข้าไปในจอเลย สมมติว่าเราจะตีตัวเนี้ย คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วเราคอยกด speed เอา ตัวเรามันจะ ติดตามไปเองเลย ถ้าเราคอยมาแบบมาเลื่อนเอาอย่างเงี้ย มันจะบังคับยากครับ ผมก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เลย ผมเห็นไปอ่านในคอมเมนต์ ในตอนโหลดอ่ะ เขาบอกว่ามันบังคับยาก มันบังคับยากจริงครับ ถ้าเราเลื่อนอันนั้นอะ เป็นทิศทางอะ เรากดในในจอเลยครับ มันจะบังคับง่ายอย่างเงี้ย อ่าเจ้าปู หาหาปูถึกจังวะ ปูหาแล้วเนี่ย ถึกจังวะ โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ กินกิน ไม่สนอะ บวก บวกอย่างเดียว อยากบวกครับ อยากเจ็บ โอ้ มันมีขวานหนีนี่นี่นี่ <laughs> ไม่ไหว มันตาม อ้าฮือ ฝากลูกเมียข้าด้วย แตก มีเกิดใหม่ด้วย อ๋อ เสียหัวใจหนึ่งดวง เหมือนเราจะไม่ลดด้วยนะครับ ตัวขนาดตัว เก็บแต้มต่อไปเลย แล้วอย่างนี้มันจะไปจบเกมตอนไหนวะเนี่ย กิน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  ผมกำลังจะหาพวกผู้เล่นนะ อยากบวกละ ผมจะไปตัดไปหาตอนที่บูมันๆนะครับ เฮ้ย นี่ไงคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีบอทแจม โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ย มึน อุ้ย ทุบ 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 ทนนะครับ บวก บวกอย่างเดียวพี่อะ หนีไปไหน บวก บวก ถึกจังวะ สู้ไป อุ้ย แตก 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 อืม มันรู้ซะบ้าง ใครเป็นใคร อะไรเนี่ย แมงมุม แมงมุมกัด โอ้ย โอ้ย อุ้ย อู้ ไม่ไหว ตัวอะไรเมื่อกี้ ใหญ่ไปไหม ยังมี airdrop ด้วยนะ มา <laughs> ถือขวาน บูอะไรวะเนี่ย ถือขวาน ยังกับสปาร์ตัน มาจ้ะ ทุบ อื้อหือ หือ เรานี่ก๊อตเลยครับตอนนี้ อ๋อ ได้ไม้ตียุง ไหน ตบยุง ยุง ตบยุง หวด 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 โอ้กิน กิน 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 โอ้ กิน กิน โอ้ โอ้ กินเพลิน โดนกินเลย แตก เอ๊ะ มันมีรังแมงมุมด้วยนะ อืม มันเหมือนเราอยู่ในเกาะอะ เกาะ เกาะหนึ่ง แล้วก็มีสัตว์ อืม ทะเลทราย เกาะ เกาะเสม็ด เสร็จ ปู <laughs> ปูอะไรวะเนี่ย ขายาวเลยมั้ยกิน กิน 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 เรากำลังจะเติบโตครับ ค่อยๆกินไปกัน อย่าเพิ่งห้าว โอ้โหบวกเหรอมาดิมาดิมาดิคนอุ้ยมันถึกนี่คนมันจะเป็นอย่างนี้มันจะถึกครับ โอ้ย จะหนีไปไหนแล้วลูกมามามาเป็นอาหารให้ฉันอุ้ยขวด อู้เห็นไหมครับ ขวดมันตีเราทีเดียวโอ้โหเกือบแตก อืมไอเทมมันดีอย่างนี้นี่เอง อย่างนี้ต้องหาบ้าง อุ้ยอุ้ยคอนปิก ปิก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 หวดอุ้ยอุ้ยสองคน มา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 หนีไปไหนหวดหวดอย่างเดียวหวดหวดหวด ไหนอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน อยู่ไหนเอ๋ ฮะ โธ่ <laughs> ห้าวทำเป็นเข้ม เออ ยังอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวครับ ช่วงฟาร์มอืมคนนะตัวเล็กตัวน้อยเก็บหมด เก่งเหลือเกินมาตัวใหญ่วัวเก่งตัว เกือบแตก แปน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 หวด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  อู้อะไรวะเนี่ย อมยิ้มจุ๊บปี้จุ๊บจุ๊บปี้ มามีโล่กัปตัน อืม โอ้โล่กัปตันคอนปิก มาพร้อมรุยอืม ตัวเล็กตัวน้อยเก็บหมด แมงมุมแมงมุมตีเรียบตีตีอย่างเดียวมันถึกจังว่าแมงมุมเนี่ย อุ้ยติด โอ้ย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  อะไรเนี่ยไส้กรอกเหรอ อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ ไส้กรอก เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบหลุดแล้ว นึกว่าไอ้นั่นโอ้โห มามา โอ้ไส้กรอกสู้อะไรเขาได้วะเนี่ย นี่ไงโอ้โห ไส้กรอกไส้กรอกเอาไส้กรอกไปกิน กินไหมฮึ นี่ไง อืม มาเจ้าหอยเสฉวน ปูเสฉวน ทุบทุบทุบอุ้ยมีเต่าด้วยทุกคน อุ้ยเต่าก็จะตายแล้วอุ้ยเต่าถึกอะ โอ้ วันนี้เป็น บอทหมดเลยนะครับ อุ้ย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  เออ แตก มาตามล่าราชาอุ้ยนี่ทุกคนบวกบวกขนาดกดตัวเอสแล้วนะทุกคน ทำให้ตีแรงขึ้นยังแพ้เลยโอ้โห ไม่ไหว เก่งเกินไป เดี๋ยวรอตัวใหญ่ อืม เราถ้าตายตัวนี้คือจบเกมแล้วนะครับทุกคน หัวใจหมดละ เหลือสามดวง โอ้โห โอ้ย มาอีกแล้ว โอ้ กูไม่เอาอะ แตก <laughs> โอ้ย จบ มียศด้วย นี่ ปู ปูสีน้ำตาล ครับ ครับ อืม ก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคน สนุกไหมครับ เกมนี้ก็หามาโหลดได้นะครับ อยู่ใน Play Store เลย ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย